สวัสดีครับผมบอมนะครับผมในเพราะเกม PB แบบนี้นะครับ ก็ต้องมาดวลเกม PB ให้รับชมกันอีกนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับขอเปิดอาวุธก่อนนะฮะ อาวุธหลักนะครับผมเปิดนี้ไป นอนๆอาวุธรองนะฮะเปิดนี้ไปนอนๆไปชิดนะฮะนี่ไปนอนๆนะฮะมีดควงมา ก็น่าจะหมดแล้วแต่อาวุธขว้างมีอยู่วะอาวุธขว้างก็มีนะเปิดมาให้หมดเลย เอาไปไหนดีวะ เอาไปนี้แล้วกันนะฮะ สองวันชาร์จไป อาวุธพิเศษนะฮะมีหนึ่งอันก็ซัดแม่งไปเลยหนึ่งอัน เรียบร้อยครบ พร้อมซัดแล้วไปแล้วท่าน โอเคนะผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าพร้อมยังวัยรุ่น
มาเลยไปเล่น
กดแล้ว
ดูหนังก็แพ้แล้วแล้วมา
เดี๋ยวก็ดูเอา
เออเปิดไปเยอะเลย
เดี๋ยวก็ดูเอาวัยรุ่นเดี๋ยวก็ดูเอา
เดี๋ยวก็แพ้พี่ละ
นะ อ๋อยันแหม
โอ้ด่านมันสวยจัด
โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้กันไปกันไปปืนแม็กยังดีด
ใจ
อืมใจเกยหาพวกยาได้มา
อืมนี่เหมือนด่านมันสวยขึ้นนะครับท่านผู้ชม
ไม่เข้าเกมนานเงี้ย โอ้กันไปอ่ะ
ไก่ ไก่
หาไงไก่วัยรุ่นเดี๋ยวก็ดูมาวัยรุ่น
คือพี่สู้บอทยังน่าจะโหดกว่านี้นะครับน้อง
นะ สวย
บุกเยอะว่ะ
มาดูเอาโฟยโฟยดูเอา
คือพี่เดินติดเงี้ยนะอืมพี่กินแล้ว
มีอะไรวัยรุ่น สวยแล้วมึงคิวไป น้องๆเลย
กำลังพูดได้นะครับผม
ไอ้ไอ้ระเบิดควันมีทำอะไรวะนะ สวยเฮดช็อตมา <coughs> เขาหมดจริงจังก็เป็นไงน้อง
มาสู่ปุ๊บ กำลังพูดได้ครับผม
สวยอย่างที่ชอบมา อ้า เชียงคิวเลย
ปุ๊บ
นิ่มๆครับ
พอแล้วนะครับน้องเดี๋ยวพี่จะเอาจริงนะครับน้อง
โอ้
เดี๋ยวนะน้อง
ทำไมได้ขึ้นยันระเบิดยันแหม่ เรียบร้อยเชียงคิวเลยไปอีกรอบนึง กินไก่ครับ
อืมเป็นไก่ยันหมา ผมจำได้เล่น
ชิวๆครับ
ตาย
โอ้กันไหม โอ้เราโน้นแล้วแอบขบพ้นแล้วกันไหม
ไก่
ไงไก่ชอบแบบไปรุ่นเขาคงจานายได้ไหม
แน่นอนเล่น
โหเฮียแม่งเข้าข้างเฮียเกินไป
หลัง
คือมันเข้าข้างเกินไปไปเล่น
ไก่
หืมไงไก่หืมขอขึ้นเลยมาฮะ แล้วเบิกความที่ทำเฮีย โต้เหมือนกัน โอ้เกินไปเฮีย
ไก่
ไม่ได้เก่งเฮียจริง
ไก่ ไอ้นี่น้องน้อง
ไงไก่แหมหาพวกยา
แบบนี้หน่อยพี่ตีตื้นแล้วอ่ะมา
วู้ ไก่ ไก่เว้ย
เรื่องพี่มันน้อยอะเลย
นี่ทำอะไรไปอ๋ออ๋อเดินอ๋อนี่หิวยาเหรอเจ๋งว่ะไม่รู้ไม่รู้
เรื่องถึงเดี๋ยวตายอะเรื่อง
โอ้โหเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวนี้ยังไม่แรงเลยไปเลย
อ่ะผมจำได้แหละ
ไหนฮะแม่นแม่นดิวะ
มันมันเอาอะ พอน้องเดี๋ยวพี่จริงอะ
โอ้เกินไปอ่ะ
ไก่
เนี่ยตัวมันก็พีบไม่ยังตายห่าไปแล้วยิง
ไก่
หืมไงใจหืมชอบแบบพวกยาได้วัยรุ่น วัยรุ่นอย่าชั้นเชิงเยอะขอร้อง เจ็บอ่ะ โอ้โหเฮียเกินไป โอ้เกินไป
ไก่
หืมไงไก่หืมชอบแบบวัยรุ่น ผมยาไหนมันเอายิงว่า
แน่นอนเลย
ไก่ ไก่ ไก่เว้ย
อ่าคือเรื่องพี่มันน้อยมั้ง
ลองเล่นหน่อย
ฮัลโหลครับเรื่องพี่เยอะกว่านี้นะพี่กินแล้วจริง
ไก่ ไก่เว้ยไก่
เอาเดี๋ยวเอาไง ไหนต้องเอาหน่อยนะ
เอาหน่อยอะไรไปเลย โอ้กันไปอ่ะหัวแตกเลย
ยันแหลมไหมนะ
อืมนั่นแหละ
ยันแหลมไหมใช่ปะ คือพี่ก็ไม่ได้โหดอะไรนะครับน้องแต่ก็พอตัวแล้วก็ไปเล่น
หอตัวห้องยาได้เหรอวัยรุ่น วู้ ไอ้ยักษ์
ไปเล่นนายมันตุ๊บ
พี่ พี่มือไม่ค่อยจะเอาพี่เนาะ
พอแล้วนะครับน้องเดี๋ยวพี่เอาจริงอะ พี่ขอแล้วกันเกมนี้
ขออะไรไปด้วย วู้ เก่งกับปากกระปัง
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาเด็กเด็กเอาอ่ะ อืมอืมเด็กเอาเล่น
แน่นอนไปรุ่น
ไม่โดนแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียเกินไป
คือแบบ ตายไม่เห็นตัวของน้อง
หืมไหนไม่เห็นตัว พ่นยาได้ว่ะ
ผมเกิน
ได้เอาไว้รุ่น โอ้ปืนไหมอย่างดีดกันโอ้เกินไปเฮีย
ยันแหลมเข้าใจปะ
ย่อหัวแตกเลยกันไป
คือยันแหลมเข้าใจปะ
หืมเนี่ยแหลมเนี่ยแหลมหืม
คือพี่มันคมอ่ะเข้าใจปะ
ได้เหรอไว้รุ่น
ไป
บอกใครได้ได้ฮะ วู้
ไอ้เล่น
อย่าอย่างกับพี่น้อง
เล่นพี่น้อยไอ้เล่น
ไม่เอาไม่เอาแล้วน้องเยอะไม่สำคัญนะวัยรุ่น
เออผมจำได้ไหม
วู้
อะไรวะ
แตกไหม คิดจะอย่างกับพี่เหรอไอ้น้อง
พอครับน้องนี่จริงอะเอาจริงอะเอาจริงจริง เจอกันได้เลย
มาดิมาดิ โอ้โหเอ็ดชอนะครับ
โอ้ มันมันเกินไปหรือเปล่า
แน่นอน
ไอ้เล่น
แต่อย่างกับพี่ดีกว่าจริง
อืมผมจำได้นะอืม
นั้นสอยมา โอ้โหเฮียเลิกกูน้อยจริง
ไกล
อืมไก่ไก่ผมชอบอ่ะ เดี๋ยวดูเอาไว้รุ่น พูดกันไหมเนี่ย
ไก่ ไก่
กันไหม นี่คือยังไงนี่คือเกมตีโต้งั้น
โอ้
อืมไก่
ไหนวะ
ไก่
มึงจำมันได้ป่ะอืมองลงอะไรฮะ
แน่นอนไปแล้วนายเจอของแข็งเหรอใจเราอ่ะ โอ้
โอ
ยคิดจะเข้ากลาง
้ โอ้ไม่แพ้
ไม่ดูเลยวัยรุ่น
อะไรวะ เกมมันเกมมันบั๊กหรือเปล่าฮะ
ว่าคำพูดกูนะ
ไป ไป
พูดถึงตัวเองแล้วนะแต่แต่น้องสอยนะ
อะไรวะ ยิงได้น้อง
ใจเย็นใจเย็น พูดกันไหม
ฮะอืมนี่ยิงหลับอ่ะเห็นไหมยิงหลับอ่ะ
ผมยิงหลับผมยิงหลับผม
เอาเร็วนะ
ยายได้ป่ะ
เอาเร็วนะ
หาเรื่องเจ็ดยิงหลับ มาสิมาสิ
ไหนอยู่ไหน
นี่ไหนไปรุ่นขอร้องอย่าเรียม
ไหนอยู่ไหน
ออกมาแล้วนี่นะ
ใช่ป่ะ
พูดกันไหมเวลาพูดกันไหม
โอ้
พูดต้นเนี่ย
ไอ้ยิงไม่ทันนะเลยมองไม่ทันไม่รู้ออกมาไงมันซัดแล้วยิง
โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดหนึ่งกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้าผมแคสเกมมาอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในกันหน้าบาย